สวัสดีครับ ท่านที่กำลังรับชมช่องรถดีอยากขายของเราทั้งขาจรและขาประจำนะครับ วันนี้ครับผมมีรถสวยนะครับ รถ SUV ที่อยากจะแนะนำมากจริงๆนะครับ รถคันนี้เป็นเจ้าตัว Honda นะครับ crv นะ สองจุดสี่ รุ่น EL นะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ครับ สภาพสวยไม่เคยลงแก๊สใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ ตัวท็อปสุดด้วยนะ เป็นตัว EL นะครับ รถคันนี้ราคาแจ้งก่อนเลยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ราคา เก้า ผ่อนต่องวดนะ ตกประมาณงวดละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ภายในรถคันนี้คุมโทนดำทั้งตอนหน้าคอนโซลเบาะนะครับ แล้วก็เบาะหลังนะครับ ในส่วนของเบาะรถคันนี้เป็นเบาะหนังตอนหน้าตอนหลังนะครับ เบาะคู่หน้ามีสามารถปรับด้วยสวิตช์ไฟฟ้าได้นะครับ ระดับนะ ส่วนด้านหลังสามารถที่จะพับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ มีในส่วนของแอร์หลังให้มาด้วยนะ นอกจากมีแอร์หน้าตามปกติแล้วนะครับ มีแอร์หลังให้มาด้วยนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ของรถคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านหลังของพวงมาลัยมี Paddle Shift นะครับ ในส่วนของจอกลางสามารถทัชสกรีนได้ ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ใช้งานในส่วนของ NAVI ใช้งานในส่วนของเป็นตัวดูกล้องมองหลังนะครับ และในสัมผัสในส่วนของ Entertainment ได้ด้วยนะครับ แอร์รถคันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายแยกขวานะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ใช้งาน Bluetooth ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ออปชันบอกเลยว่าออปชันตัวท็อปนะครับ ยังไงก็ถือว่าได้กันไปเต็มๆนะ ใครมองหาตัวนี้อยู่นะครับ ผมแจ้งนะครับ อย่าช้าครับ เพราะรถคันนี้ดูจากแนวโน้มแล้วนะครับ น่าจะมาไวและไปไวเนื่องจากราคานะครับ และออปชันของรถคันนี้มันล้นเหลือเกินนะครับ รถคันนี้ภายนอกที่เห็นนะครับ เป็นสีขาวนะครับ รอบคันนะ รถคันนี้ภายในสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ สามารถมาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้นะครับ ซื้อสดรถคันนี้ไม่มีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆครับ รถคันนี้นะ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ นิวตันเมตรนะครับ อ่ะ ยังไงผมจะลงรายละเอียดรถคันนี้นะครับ รวมถึงเบอร์โทรวางไว้ข้างล่างให้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงฝากติดตามรถดีอยากขายของเรานะครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ ยังไงเราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสอง คุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ